กราบสวัสดีนะครับเป็นอาลปราปู่ย่าตายายทั้งหลายยังไงก็ขอเสียงปรบไม้โบกมือต้อนรับเข้าจุ๊บจิ๊บคลาเดิมคนนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเควันนี้ก็อยู่กับจุ๊บจิ๊บคลาคนเดิมคนนี้ด้วยละกันแล้วทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดกริ่งกดกริ่งให้กับจุ๊บจิ๊บด้วยเด้อพี่น้องซึกซึกค่ะโอเคจัดไปวันนี้ Queen of Bounty สาวสวยจุดสลัดใจดีของเราราชินีข้าหัวเริ่มต้นที่ทุน100 บาทของเราจัดไปวันนี้เทอร์โบไปมากดไปลายมาแล้วเย้ยหมดแต่อธิบายมา กำไรต้องเข้าบ้างแล้วโอเคมาจังหวะนี้คิวคูณไปเลย มาแล้วไปจบโอ้โหโอเคคูณ5ไปดีจังหวะนี้200แล้วทุกคนยังไงต่อดี บาปไม้ไป20 บาทแม่งเลยแล้วกันทุกคนไม่รอแล้วนะกันทุกคนโอเคไปลงกันต่อดีกว่ามายังไงกำไรของเราต้องมาเรื่อยจังหวะนี้โอ้ยมันมาเรื่อยๆเลยทุกคนไม่หยุดไม่พักเลยยังไงต่อดีโอ้โหวายมาผิดที่ผิดทางเท่านั้นเองนะทุกคนไม่งั้นละก็ได้กำไรมากกว่านี้อีกแล้วแล้วกันนะทุกคนโอเคมา50 บาทจัดไปรักษาทุกโรคก็ดีแล้วทุกคนโอเค มาเอมาดิ น่าเสียดายเป็นตัวเคทั้งนั้นทุกคนไปเรื่อยแล้วกันโอ้ยดียังพอได้อยู่นะตัวคิวเราโอ้โหแล้วบวกเคบวกเอมาอีโอ้โหมาจังหวะนี้โอ้โหพระเจ้าโอ้โห785 บาทกำไรนี้โอ้ยคอมโบกันโหดมากแล้วทุกคนโอเคนะฮะไม่ได้ประมาทต่อแต่อย่างไรเพราะว่าตอนนี้จุ๊บจิ๊บได้ทำการประมาทไปที่20 บาทละตอนนี้ภาวนาให้ได้เข้าโบนัสก่อนแล้วกันทุกคนโอเคไปเรื่อยๆแล้วกันมาจังหวะนี้เอมาแล้วทุกคน นี่สาวสวยจุดสลัดใจดีของเราโอ้โหไม่มีพงไม่มีพักไม่มีพงมีแผ่วกันเลยทีเดียวครับมันโอเคไหมพอได้คิวอยู่แล้วไงต่อดี คิวมาต่อดีจังหวะนี้6 บาทจัดไป very good what fuck what fucker ที่สุดมารู้ต่อโอ้ยตัวเองพอได้กำไรอยู่แล้วไงต่อดีจังหวะนี้จังไดละบาทนี่ขอกำไรหน่อยสิผมทุกคนโอเคมานี่ยังพอได้ตัวคีอยู่นะเอาเรื่องราวเหมือนกันนะเนี่ยมาลงต่อดีกว่าโอ้มาเถอะนะกระไรแม่มานี่พอได้แผนที่เป็นทางอยู่มา10 บาทก็จัดไปดิผมทุกคนโอเคมาจังหวะนี้เอมาดิโอ้เอเต็มช่องไปดิไม่พอใจยังไงต่อดิ1,000มาโอ้ยถึง 1,000 สักทีโอ้ยไม่หยุดเดินมันทดมาคูณ5ไปดิจังหวะนี้โอ้ไม่พอโอ้โหยังจะซ้ำต่อยังจะให้กำไรกับจิ๊บอะไรสักขนาดนี้ทุกคนโอ้โห มา2 นาทีแรกนี่มันก็ได้กำไรกันแบบว่าโอ้โหจัดหนักจัดเต็มกันเลยสักทีเดียวแล้วมันจะเข้าโอเคมา ไปขอเนี่ยปรับมาไปที่40 บาทเลยกันนะฮะลงกันต่อดีกว่านะจ๊ะจังหวะนี้กำไรของเราต้องมาละโอ้มาธนากระไรแม่มากำไรของเราจ้าเร็วๆอย่าช้านะฉันมันน่าหนอนใหญ่อุ้ยมาจังหวะนี้แล้วไงต่อ20 บาทจัดไปเดีย เองพอได้อยู่แล้วไงต่อลุงกันต่อ10 บาทจัดมาลุงกันต่ออุ้ยมานี่พอได้ตัวเออยู่นะ รู้เรื่องกระเบื้องราวกันเลยทีเดียวมานี่ตัวเอยังได้อยู่แล้วไง10 บาทจัดไปเด้จังหวะนี้มาลงกันต่อดีกว่าอุ้ยยังพอได้อยู่นะตัวเอ10 บาทมานี่ มา ไอนิดไอหน่อยแล้วกันนะมาตะคันโอ้โหมาจังหวะนี้ปืนคู่ของเราโอ้ย ปืนคู่ยังมาซ้ำต่อดิยังไงต่อดิโอ้ยังพอได้ตัวเออยู่โอ้ ถ้าปืนคู่เมื่อกี้ได้คูณ5นะก็ 2-3 พันอะอย่างต่ำอะทุกคนโอ้ยมาจังหวะนี้เต็มช่องไปดีโอ้โห ทำไมวันนี้มันแบบมันแตกหนักจัดเต็มกันสักขนาดนี้ทุกคนมันรู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวมารุนกันต่อดีกว่า มาจังหวะนี้คอมโบคอมใจไปดีจังหวะนี้ตัวเอมาโอ้เอไม่มาเคมาด้วยโอเค90 บาทจัดไปมาโอ้โห scatter มาแล้ว4ชิ้นไม่ต้องรออะไรแล้วทุกคนไปลุ้นกันต่อดีกว่านะโอ้โหไม้เราก็ปรับไปที่4 บาทแล้วทุกคน12หมุนฟรีดีที่สุดแล้วครับทุกคน เอ้ยโอ้โหไม้อะไรก็เกลือแล้วไม้2ไม่ยอมแพ้โอ้โหไม่ยอมแพ้ต่อโจโจตาแต่โจโจตาก็เล่นกูอีกแล้ว มายังไงโบนัสนะโบนัสปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบนัสนะโบนัสปะโอ้โหโบนัสนะโบนัสด้วยโอ้โหไปดีโอ้โห19ไม้เลย โอ้โหไปเรื่อยๆยาวๆแล้วครับทุกคนแต่ไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่านะโอ้โห2,000โอ้ย2,000คูณ2เมื่อกี้เปิดเต็มช่องไปดีโอ้โห7,824 บาทเลยเอ้ย23 บาท ลบมา1 บาทแล้วครับทุกคนโอ้ยเย็ดเข้กำไรแม่งรู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องกันนะเนี่ย โอเค โอ้ยระดับนี้ super mega win อยู่แล้วทุกคนโอ้โหเราไม้ละ40 บาทด้วยก็มาดิครับโอ้ยังโหดทุกคนไปลงกันต่อดีกว่า มา ยังเกลืออยู่แล้วไงต่อโอ้โหสงสัยจะไม่ให้แล้วละมั้งกูว่าเนี่ยดูจากส่งแล้วมาดิโอ้ยังพอได้อยู่โอเค180 บาทจัดไปลุ้นล่ะลุ้นกันต่อดีกว่ามันทุกคน378 บาท โอเคมานี่ยังพอได้อยู่โอ้แล้วตัวเคไปอยู่ไกลมากแล้วงั้นตอนโอ้ยมาตัวเอมาแล้วเอายังไงโบนัสนะโบนัสปะเนี่ยโอ้โหนี่กูจะอยู่ในโบนัสยาวๆเลยปะเนี่ยมันต้องออกไปทำเหี้ยอะไรละกูว่าเนี่ย โอ้ยมาแผนที่เป็นทางมาต่อ มาไอ้เหี้ยจังหวะนี้ มาเท่าไหร่ตอนนี้มาดีจังหวะนี้โอ้180 บาทแล้วทุกคน โอ้โหมันไปเรื่อยๆของมันเลยนะเนี่ยมันโอ้ยมาจังหวะนี้60 บาท มาอีก7ไม้ที่เหลือ กูว่าเริ่มเกลือแล้วหลังจากนี้โอ้ยไม่เกลือทุกคนโอ้ยเย็ดเค 9,113 บาทแล้วทุกคนมาอีก6ไม้ยังไงต่อจะถึง 10,000 บาทหรือเปล่ากูว่ายากว่ะเอ้ยยังไงเอายังไงไม่ให้กูออกจากโบนัสเลยใช่ไหมเนี่ยฮะมึงให้กูอยู่อย่างเดียวเลยเหรออุ้ยนิดเดียวเองทุกคนโอ้โหมาเฮ้ยยังไงโอ้โหเย็ดเคกูว่าไม่ถึงแน่นอนเลย 10,000 บาทกูเนี่ยเฮ้ยบ้านะไม่มึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยมึงไม่ให้กูออกจากโบนัสเลยเนี่ยโอ้โห อยู่ในโบนัสกันยาวๆไปเลยเพื่อนๆทุกคนโอ้โห1 บาทของกูมาแน่นอนนะทุกคน ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง เย็ดเค กำไรแม่งสุดจัดว่ะ โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ไปดีจังหวะนี้ โอ้ยมาได้ลุ้นโบนัสอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย มึงไม่คิดจะออกจากโบนัสให้กูเลยเหรอเนี่ยไอ้ควายเอ้ยโอ้ โอ้3 รอบติดแล้วมึงน้องโอ้สุดจัดโอ้ยมาสาวสวยโอ้โห เกินไป โอ้ โอ้ไม่ต้องทำเหี้ยเลยเลยวันนี้เนี่ยโอ้โห โอ้เล่นไม้ไม่เคยได้ขนาดนี้ทุกคนโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้อยู่ในโบนัสยันยาวๆเลยทุกคนโอ้เกินไปเกินไปโอ้ ให้กำไรกันสักขนาดนี้ไม่แบ่งคนอื่นบ้างเลยนะเนี่ยโอ้โหคนอื่นก็น้อยใจกันแย่สิ อะไรวะเนี่ยมา โอ้ยังต่อได้อยู่มึงทุกคนโอ้ยัดเข้ ของแท้วะ วันนี้แม่งของแท้ มันเขาคิดโนแน่ ของแท้วันเนี้ย แม่งเอ้ยให้กำไรกันไม่หยุดไม่หย่อนไม่หวั่นไหวไม่มีพงมีพักอะไรทีเดียวโอ้โหไม่แผ่วกันด้วยนะมันเขาโอ้โห10 บาทโอเคมาจบสิ้นสักทีมันทุกคนโอ้ยจบสิ้นจะจบสักทีไหมเนี่ยโอ้โห ยัดขี้ โอ้สุดจัดว่ะเฮ้ยมาสุดท้ายมา เฮ้ยโอเคมาโอ้โหไม่พอโอ้โหยังจะให้ต่อ เกินไปว่ะเมื่อทุกคนโอ้โหนี่เราอยู่ในโบนัสตั้ง4 นาทีกว่านะเมื่อทุกคนโอเค โอ้ย11,000โอ้จริงๆออกไปถอนเลยก็ได้นะเนี่ยแต่ว่า สักหน่อยมา400มาขอกำไรสักกี่บาทดี สัก20,000 บาทก็พอแล้วมั้งเนาะมาโอเคมา20,000แล้วกันวันนี้น้ำมันทุกคนชิวๆได้ตังกินข้าวกินขนมฟรีแล้วทุกคน อู้ไปดื่มเบียร์ด้วยดีกว่ามันคนใช้คนละครึ่งนี้ฟินกันเลยทีเดียวมันขัดโอเคคนละครึ่งกับเพื่อนหารกับเพื่อนดีกว่า <laughs> เล่นได้สักขนาดนี้มึงอย่าไปหารกับเพื่อนอีกหรอก็เลี้ยงเพื่อนไปดีสิจุ๊บจิ๊บโอเคจัดไปเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋ารอจุ๊บจิ๊บแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจุ๊บจิ๊บไปซื้อกระติกก่อนซื้อกระติกแล้วไปหาคุณแม่ก่อนแล้วกันเอ้ยก็มาดิจังหวะนี้600 บาท700ไปจะไปพุทธคา รู้เรื่องจริงนี่มาลุงก็ต่อโอเคมาจังหวะนี้เอมาดิเอมา ไปแรกกันไปก่อน กำไรที่เราได้มาตอนนี้ก็หลายไปเหลืออยู่ 5,000 กว่าบาทนี่โอ้โหกูไม่น่าดื้อเล่นต่อแล้วก็มึงคนแต่ไม่เป็นไรนะหมดตูดก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้กำลังใจจากคนดูแล้วก็มึงคนโอเคมาดิมึงคิดว่าชีวิตกูนี้จะจบอยู่ที่เท่านี้เหรอมึงคิดว่ากูจะจบอยู่ที่เท่านี้เหรอมึงคิดว่ากูจะจบอยู่ที่เท่านี้เหรอแล้วยังไงต่อดีฮะเดี๋ยวยังไงต่อแล้ว เป็นไงละ14,000เอ้ยมึงคิดว่ากูจะจบอยู่ที่เท่านี้เหรอมา 8,280 บาทบิ๊กวินนี้จัดไปมันทุกคน โอเคมากำไร20,000ของเราต้องเข้าแล้วจังหวะนี้รอมารอนานถึงจะรอนานขนาดไหนก็รอแล้วกันไม่ต้องโอเครอต่อไปต่อไปกันแล้วกัน โอ้ 1,000 บาทเฮียไปจิงโก้กันเลยทีเดียวทุกคนโอเคมาจังหวะนี้แล้วไงต่อ มันพอจะมีอะไรมาลุ้นกันต่ออีกหรือไม่แล้วกันทุกคนโอเคมาจังหวะนี้ 4,000 ไปดิโอ้โหยัดเค กำไรของเราไม่มีแผ่วกันเลยทีเดียวทุกคนโอ้โหเลือกก็เบิ่งลาวมาดิคิวยังได้โตโอ้โหเต็มช่องโอ้โหโอเคมายังเต็มช่องอยู่ทุกคนบ้าเกินไปแล้วไม่คิดจะทำอะไรกันเลยเหรอเนี่ยเป็นไปไม่นอนสักครั้ง โอ้โห มาหนุนต่อ300 บาทจัดไป โอ้ยนี่เข็มที่เข็มตาของเราโอ้โหยังพอได้อยู่ไม่ต้องโอเคมาลงกันต่อดีกว่าเอานะ80 บาทจัดไปโอ้โหมาดิเดี๋ยวยังพลาดได้ตัวคิวอยู่120 บาทนะรู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวเพื่อนโอเคนี่เป็นไงสาวสวยจุดสลัดจะดีของเราโอ้ราชินีเงินข้าวหัวแล้วตัวคิวของเราก็ยังได้อยู่แล้วเพื่อนโอเค380 บาทโอ้โหปืนเต็มจอไปดี4 บาทโอ้ยนี่เดี๋ยวจะ20,000อยู่แล้วมาลุ้นให้กับจุ๊บจิ้มหน่อยลุ้นให้กับฉันหน่อยโอ้ยแกหึงเล็กน้อยก็พอแล้วโอ้ย1,400โอ้โหไม่ถึงไอ้เยอะ25 บาทอีกโอ้ยจังไรไอ้แม่เจ๊กโอ้โหอะไรเนี่ยมีหนังแดงนะสกินหนังซ่วงมีหนังซ่วงนะจะกินหนังแดงมีอะไรรถพวกรถแรงมึงไม่ทำง่วงมีอะไรมันจะแดกที่อะไรล่ะควาโอ้ยมาจังหวะนี้600มาก่อน อย่านะ scatter มึงอย่ามาเข้าให้กูนะกูพอแล้ววันนี้กูอิ่มแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเข้าแต่ละทีไม่คิดจะเผื่อแพ้คนอื่นเขาบ้างเลยโอ้ยมาดิโอ้ย20,000สักทีโอ้โหรอมาเนิ่นนานแสนนานนะเนี่ยโอเคนะฮะตามเป้าแล้วมันทุกคนโอ้โหเกินไปวันนี้เข้าโบนัสรอบเดียวมึงคิดดูกูอยู่ในโบนัสประมาณ4 นาทีกว่าแล้วเข้าโบนัสในโบนัสในโบนัสประมาณอีก3 รอบเกินไปเวอร์วังลังกามันทุกคนโอเคจัดไปดิลองไปเล่นดูนะทุน100 บาทนะกับไม้เริ่มต้นที่10 บาทหรือ8 บาทถึง10 บาทนะวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทโอเคเท่านี้เนี่ยนะถ้าสนใจก็ลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะไม่ห่วงนะจ๊ะจุ๊บๆโอเคนะทุกคนยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกูกริ๊งให้กับจุ๊บๆด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้สาวสวยจนสลัดจะดีจะดีของเราจุ๊บๆก็หลอกกันได้วันนี้คนนี้ก็ต้องขออนุญาตกราบลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ say goodbye แล้วแบบนี้จุ๊บๆแล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆเป็นหนังสึกสึกค่ะ ของแท้แน่นอนสวยงามรามแท้และจะเลยทีเดียว